ครับตอนนี้ Honor Choice Watch 2i นะครับ ของแถมของ Honor X9d 5G นะครับ ของแถมมีจำนวนจำกัดนะครับ ปกติเมนูก็จะเป็นลักษณะรังผึ้งลักษณะนี้นะครับ แต่หากใครต้องการแบบเมนูแบบเป็นแถวนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เข้าไปที่ตัว setting นะครับ หรือว่าการตั้งค่านะครับ จากนั้นเลือกในส่วนของ หน้าปัดนาฬิกาและหน้าจอหลักนะครับ เลือกในส่วนของหน้าจอหลักตัวนี้นะครับ แต่นะครับก็จะมีให้เลือกนะครับรังผึ้งที่เราใช้งานอยู่แล้วก็ ฤดูใบไม้ร่วงนะครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูนะครับ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นแถว ก็หมุนได้ตามปกตินะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับ ว่าจะชื่นชอบแบบไหนนะครับ ก็น่าจะงานดีนะครับ แบบนี้ก็สวยดีแล้วแต่ความชอบนะครับ Honor Choice Watch 2i นะครับ ของแถม Honor X9d 5G นะครับ